สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟซีสวัสดีนางนางเอก
ครับเตง สวัสดีครับเตง
อ๋อแหมมนางเอกสายใย
นี่ค่ะ
วันนี้เป็นโอกาสดี ไม่ค่อยได้ถ่ายครับผมคราวนี้ก็จังหวะมากินข้าวก็
อยากกินอะไร
เจ้าของมาฝาก
ถ่ายให้แฟนคลับเอฟซีความเคลื่อนไหว
อยากกินอันนั้นอ่ะอยากกินลวกผัก
เขาเจ้ากำลังมาฝาก
ของสองสาว
บอ
พอพอจะบอกว่าเขาสั่งแล้ว
อยากกินอันหนึ่งปลามันเศร้าอยู่
นั่น
แล้วแล้วพี่สุแล้วพี่สุก็จมอยากกินเนี่ย
จมจมจมอยากกินป่นปลาที่หาซื้ออยู่ไสเนาะซื้อผักอันแดงๆมาแม่บัวแดงไหมบัวแดงกับผักเหมือน
ใช่ ได้กินอีหลีน่ะ
อยู่อยู่ใน
สายสายเล็กๆเป็น
ไม่อยู่ในตู้เย็นป่ะ
เอามาแล้วเอามาด้วยพอดีน้องเจ้าน้องเจ้าปนปลามาให้กิน
ไม่อยู่ไหน ไม่ให้ ใครอ่ะ
เอฟซี
ก็
ก็เอาไว้กินรอบดึกไง
ใช่ผึ่งจมกับได้กินเลย
อ๋อ
<laughs> เนี่ยหัวตะ
มา
อืม
น้องหัวตะบอกเนี่ยเขาเลยสั่งกับเขาแล้ว
ใครใครมาให้ครับขอบคุณครับผม
น้องจุ ซื้อจุ
อ๋อที่ลำดวนอะไรนั่นบอก
เออ
จุจุ
ที่แกคอมเมนต์เราบ่อยๆนะ
จุ
อืม
เดี๋ยวมาให้นี่โอ้ย
บรรยากาศ
อยากกินป่นปลาพอดีเห็นผักอัน มันเหมือนผักแว่นแต่มันเป็นเหมือนผักสีแดงๆไหมสายยาวๆใสๆไหม
ผักอะไร ผักอะไรก็ไม่รู้ผมไม่
จักเขาเอ่ยว่าผักหยังหรอกแต่ว่าเคยกินแซ่บผัก
แต่ผมไม่เคยกินไง
ก็ได้ นุ่มม่วนกินม่วนกินม่วนกินกับแจ่วกับปนแซ่บเลย
ผมมาอยู่นี่ผมได้กินของดีๆเยอะ ที่ไม่รู้จัก
ไม่พี่มดต้องบอกว่าของแปลกๆของแปลกๆเลย
ร้านก่อนถึงร้านอะ ถึงงานนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี มาดู สองคนสองสาว ทานข้าวนะผมกินกล้วย หวีพอแล้วไม่ต้องกินอะไร เพราะว่าอะไรวะกินมากมัน
สร้างดราม่า
ระบบขับถ่ายระบบย่อยมันไม่ work เท่าไหร่เราก็ต้อง
สร้างดราม่าฮาริน่าพักผ่อนมาส่งนะ
ระวัง กลัวไว้ก่อนปลอดภัยครับผมคนไม่กลัว มันก็ลำบากใช้ชีวิตลำบากถ้ากลัวแล้วมันจะปลอดภัยจะกลัวโน่นกลัวนี่ก็จะปลอดภัยเรื่องอาหารการกิน นะครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ครับความ ส่วนส่วนตัวผมนั่นที่ผมพูดนะครับผมใครกินไงก็ตามสบายนะครับ
อืมพี่สุพี่สุเข้ากล้องหน่อย
แต่ผมต้องระวังในการกินมาก อืมชัดหน่อยเออไฟนี้ค่อยชั่วหน่อย เออ นะ น้องสาว ดูไม่ต้องบรรยายมากฮะดูบรรยากาศไปแล้วกันครับผม
อืม ให้ให้ภาพเป็นตัวบรรยายเอง
ให้ภาพ มัน บรรยาย ครบแปดนาทีก็โอเค อันนี้ครับ
นี่โอเลี้ยงแก้วไหนคะโอเลี้ยง
นี่ครับ
สอง อ๋อพี่สุก็โอเลี้ยงเหรอ
ครับ
ครับผม
พี่มดสั่งกินไหมโอเลี้ยงไหม
ไม่เอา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 เอาเลยตามสบาย
เอา
ผมจะแบบว่ากินน้อยที่สุด เขาไขมันเยอะ
อุ้ยอร่อย
เขาเขาสองคนยังเด็กเขาทานได้ ระบบขับถ่ายหรือระบบย่อยเขาสุดยอดเรามันต้องระวังอาหารการกินสำคัญที่สุดเลย คนที่เป็นโน่นเป็นนี่เยอะๆเนี่ยเบาหวานความดัน อะไรต่างไม่ได้มาจากไหนมาจากที่เรากินสะสมเนี่ยครับผม
ที่อื่นจะถ่ายคลิปนะ เอา
อืม
สุรินทร์พบกันนะคะ อยู่ที่นี่สองวันเลย วันนี้อยู่ศรีขอรภูมิ พรุ่งนี้เราอยู่ที่ อัน
อ่ะจอมพระ
จอมพระค่ะ
อ่าจอมพระ
สองวันที่อยู่สุรินทร์นะคะ
แล้วก็เรามาพักที่เอ่อศรีขอรภูมิ
อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรานะครับ
ศรีขอรภูมิ
เก่า
สวัสดีครับ
เก่า
ครับผมโอเค
ผมแม่เปียกแม่ผมเปียกมันไม่แห้ง
อ่าผมมานะครับนี่ครับ ทุกอย่างนะครับนี่ครับสูตรสายใยนะครับแฟนคลับเอฟ
ผมเปียก
ซี ครับผม
ตาหัวออกมา
น่ารักมากนะครับผม นี่ครับ
ตาผมเปียก
หนูปะหนูเปิดพัดลมพัดลมบ่ได้เห็นโดนแล้วเนาะพัดลมอันนั้นไหม
อืม
พัดลมเพดานนั่นไหมแบบเย็นสบายเลย
ทรงผมนี้ก็เป็นตาหักแท้
หน้าม้า แก้วหน้าม้าสีเขียว
สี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 น้ำตาลอ่ะโอเคแล้วสีดำไม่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 เท่าไหร่สีน้ำตาลเถอะ
ก็ผมเราสีดำนี่นา
ฮะ
ถ้าเราไปใส่คนละสีมันก็ว่าเข้ากันแล้วเนาะก็จะใส่ตามสีผมมันค่อยเนียน
ไม่รู้
มันค่อยแบบมันค่อยดูว่าเราผมเป็นผมจริงแหมมันสีเดียวกันถ้าผมเราสีน้ำตาลแล้วผมนี่สีดำมันก็
แต่เห็นเธอเดินตลอดเลยเนี่ยน่า น่าดูกันนะ
อะ อะ
เหนื่อยไหมแก้วนามา
ปวดเอ็นขาอยู่
<laughs> สู้สู้ต่อไปครับสู่สายใย
ปวดเอ็นขา
แสดงได้สุดยอดครับสมบทบาท ที่รับมอบหมายจากผู้บริหาร นี่ก็เป็นคนคนเดียวครับแก้วนามะ
ป๋ามดไม่กิน
ครับผม
เอฟซีหนูเลี้ยงข้าวเนี่ย
เอาฮะขอบคุณมาก
ขอบคุณเอฟ ซี น้องออมแอมนะคะวันนี้
ครับขอบคุณน้องแอมครับผม
ไอ้ฮักระยองค่ะขอบคุณ
นั่น
งั้นก็ไข่เลย
หลายๆ
กินไข่ไข่สิ
ป๋ามดก็สั่งไข่ด้วย
ตอนนี้นะกินได้แต่หลังเวทีนี่กินไม่ได้กินตอนนี้เลย
เออ เออได้ เอางั้นต้องกินหน่อย
ใช่ก็สั่งไข่ต้ม
โอเคถ้างั้นนะ
<laughs> กินเลย
ไข่กินหน่อยเอาเดี๋ยวแฟนกับ เอฟ ซี เขาจะน้อยใจป๋ามดทำไมไม่กิน เออเอา อันนี้อะไรเนี่ย
น่าจะตำค่ะ
สั่งมาป่ะ
หนูสั่งตำถั่ว สุดใหญ่ตำถั่ว
เอาอย่างมีแฟนคลับเยอะนะ เราก็มีโอกาสได้กินของน้องแอมที่พักบ้างอะไรอย่าง มือ มือ YouTube เลยเนี่ย
ไปสู้เบิง
น้องแอม
ดูไออุ่น ไปเลาะใจมื้อนี่นางซาเล้งแหม
น้องไออุ่นนะครับผม อ๋อ นะกับข้าวอาหารนะผม
ผู้สาวนางซาเล้ง เบรกก่อน อืม
ครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ อ่า บรรยากาศ น้องน้องน้อง นี่ จับให้จับให้ นี่ แล้วก็เอาไข่ สองฟอง ไข่ต้มอ่าใช่ โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับบรรยากาศครับอันนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องออมแอมนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่ที่เอ่อจะดูแล ที่พักให้อะไร
คนเดียวกันนะคะ
เออขอบคุณอย่างยิ่ง ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุข เอ่อที่ขาดไม่ได้ขอบคุณน้องแอม และที่ขาดไม่ได้คือสุสายใยเพชรบ้านแพงครับผมสวัสดีครับ <laughs> เหนื่อยเหลือเกินเห็น หลับเป็นตาย
อย่าใส่พลังงานหลายแต่ละมื้อ
นะครับบรรยากาศร้านครับผมร้านที่ ศรีขอรภูมิครับ ร้านอาหาร
อีซู
นี่ครับ
แปดเจ็ด
โอเคครับ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดสี่ห้าห้าสี่แปดห้าห้าแปด
อันนี้บรรยากาศครับผมสองสาวอ่า
สี่แปดแปดสี่เนาะ
อ่าน้องแอมอ่าจะฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี นะฮะคืนนี้ ที่ ศรีนรงค์นะครับผม ศรีนรงค์โรงเรียนศรีนรงค์นะ
หอมแกงเห็ดเด้
แล้วลืมกลุ่มปิดกลุ่มปิดกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
ถึงวันที่สามนะครับสนับสนุนองค์กรของเราเพื่อที่ให้ศิลปิน หรือว่าองค์กรเราอยู่ได้ขาดไม่ได้เลยคือ
หอมแกงเห็ดมากๆ
กลุ่มแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รักสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีครับ